อันนี้นะครับคือตะขอที่ใช้ตกปลาตะเพียนนะครับ เราจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ เบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองนะครับเบอร์สิบสาม แต่ละยี่ห้อจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ เราต้องการตะขอที่มีความกว้างอย่างน้อยนะครับความกว้างของตะขออย่างน้อยสักหนึ่งเซนนะครับ ตัวนี้ก็คือประมาณหนึ่งเซนหนึ่งเซนพอดีนะครับ ตะขอที่เลือกใช้นะครับจะต้องเป็นตัวตะขอที่มีความเบนนะครับ ก้านก็จะเป็น มีความเบนของตะขอเหมือนกันนะครับ เราจะใช้สามตัวนะครับสามตัวก็ได้สี่ตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผูกกันนะครับ สายที่ใช้นะครับจะเป็นสาย พี อี สองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะมีความยาว ประมาณสิบเซนนะครับอีกเส้นหนึ่งก็ยาวประมาณยี่สิบเซน ก็คือเส้นแรกนะครับ ความยาวสิบเซนเส้นที่สองเส้นที่สองจะมีความยาวเป็นสองเท่านะครับก็คือยี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผูกนะครับ ลักษณะ ตะขอนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสองเส้น เส้นหนึ่งก็คือผูกข้างเดียวนะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะผูกสองข้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นสี่สี่ตะขอนะครับก็คือจะใช้ความยาวเท่ากันนะครับสองเส้นมาผูกหัวท้ายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะผูกให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราจับตะขอทั้งสามตัวมาเรียงกันนะครับ แล้วก็วัดสายนะครับ ให้ ให้ความยาวนะครับจากตะขอ มาถึงจุดที่เราจะผูกสายนะครับ ให้ได้ ประมาณ สามเซนนะครับ เพื่อ เวลาที่เราใช้นะครับ จะได้ สายจะได้พอดีกับ ลูกมะเดื่อนะครับ เราจับสายนะครับทั้งสามเส้นมารวมกันนะครับ เดี๋ยวม้วนนะครับม้วนผูกเลยนะครับ ตัวนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ผูกไว้พอประมาณก่อนนะครับ แล้วเทียบดูนะครับ ให้สามตะโขนะครับ เสมอกันนะครับ ดูนะครับ ก็คือให้ สามตะขอนะครับเสมอกัน อ่านี่คือตะขอนะครับ ตะขอ นี่คือปมที่เราผูกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ให้ความยาวประมาณสามเซนนะครับ ดูดูมองเห็นไหมครับ นี่คือจุดที่เราผูกไว้นะครับ นี่คือส่วนของเชือก อันนี้ก็คือตะขอนะครับ นี่ปมนะครับที่เราผูกนะครับ เพื่อเวลาเราเรา เกี่ยวกับลูกมะเดื่อนะครับ ทั้งสามเส้นจะได้กลางล้มนะครับ ผูกเดี๋ยวผูกให้ดีก่อนนะครับ ม้วนเลยนะครับ สายที่ใช้นะครับ ต้องเป็นสาย พี อี นะครับ สาย พี อี จะดีที่สุดนะครับ เพราะเวลาปลาอยู่ใต้น้ำนะครับ ปลาจะมองเห็นวัตถุด้านบนยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายเอ็นนะครับ จะเกิดการสะท้อนแสงนะครับ เราจะใช้แบบนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูมองเห็นไหมครับ ส่วนเชือกที่เหลือนะครับ เราก็ ไว้อย่างนี้นะครับ เส้นเส้นนี้เป็นเส้นเดียวนะครับเราตัดทิ้งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสายเดียวนะครับ เราตัดทิ้งนะครับ เราจะเหลือเป็นบ่วงไว้นะครับ นี่ก็คือเป็นบ่วงนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราตัดทิ้งนะครับ เราจะได้เป็นบ่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเกี่ยวกันอีกทีนะครับตอนออกหน้างานนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกมะเดื่อเล็กนะครับ เราจะ เกี่ยวแบบนี้นะครับอันนี้คือท้ายนะครับ ปลานี่จะกินทางด้านท้ายนะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกเล็กนะครับเราเกี่ยวจาก จากหัวลงไปเลยนะครับ เกี่ยวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ตาเบ็ดทะลุนะครับทะลุออกมาแล้วก็เราขวางเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมะเดื่อลูกเล็กนะครับ แต่ถ้าลูกโตเราใช้ ปลายเบ็ดนะครับจิกให้เป็นรอยนะครับ นี่คือมะเดื่อลูกเล็ก เราจะจิกอย่างนี้เลยนะครับ มะเดื่อนี้ต้องเป็นลูกนิ่มนะครับลูกสุกแล้วก็นิ่มนะครับ จะมีความนิ่มนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ด้านท้ายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ปลาตะเพียนนี้เป็นปลาที่กินพืชนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรรบกวนนะครับปลาก็จะกินเร็ว ถ้าเกิดเราเห็นฝูงมันก็จะง่ายต่อการตกนะครับ ใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นมะเดื่อลูกเล็กนะครับ ก็คือเกี่ยวจากด้านบนเลยนะครับ แต่ให้ปลายเบ็ดนะครับ ปลายตะขอนะครับทะลุท้ายนะครับออกมา โอเคนะครับ อันนี้นะครับคือวิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับ เราเลือกลูกมะเดื่อแดงนะครับ หนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเราตาเบ็ดนะครับ เกี่ยวให้เป็นรอยนะครับ เบ็ดสามตาก็เกี่ยวสามครั้งนะครับ แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ ลูกมะเดื่อนี้เราจะเลือกอลูกที่นิ่มนะครับ ก็คือสุกงอมนะครับแต่ยังมีมีสีแดงอยู่ แล้วเราเกี่ยวไปเลยนะครับเกี่ยวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดฝังเข้าไปนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เอาเบ็ดจิกเข้าไป ฝังเข้าไปนะครับ แล้วเกี่ยวตาเบ็ดออกมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาด้านท้ายนะครับเข้าไปด้านใน เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เบ็ดตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะครับ ให้ปลายเบ็ดยื่นออกมา ยื่นออกมานะครับ แล้วตัวนี้ก็คือสายนะครับ ที่เราผูกไว้นะครับ แล้วก็จากตัวนี้ไปนะครับ เราก็ต่อสายออกไปประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ ต่อสายออกไปประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็ ใส่ กิ๊บนะครับ เพื่อเอาไปคล้องกับ สายเบ็ดนะครับ เวลาลักษณะที่อยู่ในน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาลงน้ำนะครับก็คือให้ครึ่งหนึ่งนะครับของลูกมะเดื่ออยู่ในน้ำนะครับอีกครึ่งหนึ่งนะครับลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะครับ จะเป็นลักษณะแขวนนะครับ นี่คือลักษณะการเกี่ยวนะครับ ลูกนี้มันแตกแล้วนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นตัวอย่าง ด้านท้ายนะครับจะอยู่อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ท้ายลูกมะเดื่อ อันนี้นะครับคือผมจะใช้วิธีนี้นะครับ จริงๆแล้ววิธีววิธีนี้มีหลายหลายอย่างนะครับ บางคนเขาก็เกี่ยวฝังด้านในหมดเลยนะครับ บางคนเขาก็จะใช้ ไม้นะครับ บางคนเขาใช้เขาเด็ดตัวนี้ออกนะครับ ใช้ไม้แล้วก็ แยงเข้าไปนะครับให้ทะลุด้านหลังนะครับแล้วก็ใส่เบ็ดเข้าไปแล้วก็ออกด้านหลังนะครับ ออกมาทะลุนะครับแล้วก็เกี่ยวเหมือนเดิมนะครับเหมือนคล้ายๆกันนะครับ นี่คือ การเกี่ยวลูกมะเดื่อนะครับ อันนี้คือสายนะครับ สายที่เราผูกไว้แล้วนะครับ สำหรับลอยลูกมะเดื่อนะครับ เราจะใช้สายยาวนะครับ แล้วเราใช้กิ๊บนะครับ เป็นตัวเกี่ยวสายนะครับ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับ เกี่ยวสายเบ็ดนะครับเพื่อลอยลูกมะเดื่อไว้นะครับ นี่นะครับคือลูกมะเดื่อที่เราแขวนเอาไว้นะครับ พอจะมองเห็นไหมครับ เราเกี่ยวไว้กับสายนะครับ แขวนให้ลอยไว้นะครับ ลูกมะเดื่อก็จะลอยอยู่ผิวน้ำนะครับ เราเกี่ยวสายไว้นะครับ นี่คือวิธีแขวนลูกมะเดื่อนะครับ